เอลิส กินหมดหรือยัง หมูยออันน้อยนิด ลุยเอามาสองอันดีกว่า กินประมาณ5 วันก็หมดแล้วมั้ง3-4 วันนี้ หมดละ หมดซะละ โอ้ ป้าปาเอาใส่
Papa.
ป้าป้าอยู่นอกบ้านไปตามป้าป้ามาไป โอบุยโตปังกา โตปังกาแว แวโตปังกา หืม
Papa.
เวียมปาปาตามโอบุยโตปังกาทู ไอโช ไปหาป๊าป๊าไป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  เงียบอยซา โปซอ พี่คิมสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่เมย์สวัสดีจ้า สวัสดี มาเด้อ <laughs> อีกแล้ว3 ทุ่มก็มา มา3 ทุ่มพี่เมย์ เพิ่งจะว่างได้กินข้าวเที่ยงอะนะ เพิ่งจะว่างกินข้าวเที่ยง เหมือนเดิม จะตำโคระบีใส่หมูยอใส่กุ้ง กุ้งสุกกุ้งสุกนะทุกคน ขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะจ๊ะ ไม่กินก็อยู่ไม่ได้ อยู่ยาก พี่คิม พี่คิมได้ไปหาน้องขึ้นเวที สวัสดีครับพี่เมย์นะ สวัสดีจ้า เอ้ยขออนุญาตนั่ง ลูกสาวไปตามป๊าป๊าเดี๋ยวอาบน้ำไปแล้วนะ อาบน้ำแล้วนะ ช่วงนี้บ้านนี้ไม่ค่อยได้ไปหน้าฟีดนะคะทุกคนนะ จะไปแต่เฉพาะแบบว่า <coughs> เข้าไปหลังบ้านนะทุกคน ช่วงนี้ ยุ่งกันทุกคนนะเนาะยุ่งกันทุกคน พยายามแยกเวลาอยู่ โคโรบีลูกนี้เป็นเหี่ยวๆแล้วนะเนี่ย เป็นเหี่ยวๆแล้ว เป็นเหี่ยวๆป๊าป๊าจะรู้เรื่องไหมเนี่ยว่าลูกสาวอาบน้ำแล้ว เปลี่ยนชุดเรียบร้อยน่าจะรู้แหละ แต่คือจะรู้จากความไหมว่าอย่าให้ลูกเล่นดินเล่นทรายนะ อาบน้ำแล้ว ไม่เป็นไรครับผม ขอบคุณมากๆ ยังคิดถึงกันอยู่ครับ คิดถึงจ้า คิดถึง ใครเงียบๆหนูเห็นหนูก็เข้าไปนะ คิดถึงจ้า ใครไม่ค่อยมานี่ก็นึกถึงอยู่เหมือนกันนะทุกคนนะ นึกถึงอยู่ <laughs> รอกันหน่อยนะ รอกันหน่อย มาแล้ว มาแล้ว พี่คิมนอนดึกทำหัวโคระบี ตำใส่กุ้งสุกค่ะ กุ้งสุก กุ้งสุกกับหมูยอค่ะทุกคน กุ้งสุกหมูยอ พี่คิมทำงานกลางคืนนะคะ พี่คิมทำอยู่แถวไหนนะหนูลืมแล้วอะ
Čo?
อ่อนนุชบ่ใช่ ไหมเหมือนจะอยู่อ่อนนุช
Čo bum? Si papala? Si najeda?
แท็บเล็ตบูม
Yes? OK.
แท็บเล็ตบูม yes not tablet แท็บเล็ตบูม ฮะ เอลิส เมื่อวานก่อนลูกสาวโดนเห็บกัดนะทุกคน สาวโดนเห็บกัดอยู่ที่ต้นขาว้ายทุกคนน่าจะไม่ตอนเช้าหรือไม่ก็ผ่านไป1วันน่ะ โดนเห็บกัด เปลี่ยนเพิร์สให้นาง เปลี่ยนเพิร์สให้นางก็เลยมองไปเอ๊ะ มันเป็นเหมือนแผลที่แบบเหมือนมีอะไรกัดแล้วก็เกามันก็จะเป็นแดงๆอ่ะทุกคนแดงแบบ แดงฉ่ำๆอ่ะนะ เนี่ยแหละพี่เมย์สวนที่บ้านนี่แหละไม่ตรงสนามหญ้าก็ไอ้ตรงที่เป็นพวกต้นแอปเปิลต้นมะยมทางนู้นอ่ะ แต่น่าจะคิดว่าน่าจะโดนเนี่ยแหละสนามหญ้า เพราะว่าไอ้ตรงทางนั้นน่ะ ลุงเขาเพิ่งตัดหญ้าไปมันสะอาดทางเดินมันโล่ง เอลิสยังไม่คัน ยังไม่คัน ทางนี้เคยโดนกัดไม่คันนะ มันอาจจะกัดเข้าไปไม่ลึกเท่าไหร่แบบเห็นแบบรู้ตัวทันนะพี่เมย์แบบเห็นมันตัวกระจิ๊ดหนึ่งอยู่อ่ะ ตัวกระจิ๊ดหนึ่ง ตอนแรกมองไปอะไรแดงๆว่านึกว่ามันเป็นพวก เหมือนอารมณ์แบบมดกัดอ่ะนั่นแหละ ตอนแรกเอะใจแล้วตอนแรกกะว่าจะไม่ดูแล้วนะกะว่าจะไม่สนใจแล้วแต่เอ๊ะมันเป็นแผลตรงนี้ได้ยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยนะก็เลยไปส่องดูอีกทีหนึ่งเอ้าเห็บมันจิกเข้าไปอ่ะทุกคน เห็บมันกัดเข้าไปเนาะก็เลยเอาเล็บนี่แหละจิกออก เอาเล็บจิกออกแต่ว่ามันจิกออกง่ายอยู่เพราะว่ามันเหมือนผึ้งจะกินไปอ่ะ แต่เชื่อไหมขานี่แดงฉ่ำเชียว ขาแดงฉ่ำตอนนี้ยังไม่หายเลยนะเนี่ย ผมทำงานส่งที่ครับปกติทำงานอยู่พระราม4ตรงข้ามกับสวนลุมช่วงวันหยุดทำอยู่วิภาวดีรังสิตซอย5อ๋อพี่คิมขยันมากๆจ้าขยันมากๆระวังช่วงนี้แมลง ที่กัดแล้วเด็กตายอ่ะลักษณะคล้ายๆเห็บ ต้องควานเอาเนื้อออกอย่างเดียวโอ้ยเนาะ นี่แหละ น่ากลัว ตอนนั้นเห็บก็กัดอยู่ตรงเนี้ยนะ ซอกนิ้ว กัดเหมือนกัน ไปหาเห็ดมานี่แหละไปหาเห็ดแล้ว น่าจะ กัดวันนี้แล้วพรุ่งนี้มาเห็นนะทุกคน แต่ว่าตอนดึงออกนี่คือเจ็บนะ เจ็บมาก แล้วก็เป็นแผลเป็นนะทุกคน เป็นแผลเป็น แต่ว่าอันนี้ไม่คัน แต่เป็นแผลเป็น ไม่เชิงแผลเป็นหรอก มันก็เป็นแบบ เป็นนูนๆ เหมือนแผลไหม้อะทุกคน เหมือนแผลไหม้นะ นูนๆ ช้ำๆ ม่วงๆ แล้วประมาณ โอ้ย เป็น2เดือนนะ กว่ามันจะหายอ่ะ เดี๋ยวส่งให้ทางบ้านฟ้ากำลังระบาดมากนะยุโรปเห็นแล้ว ที่มันเป็นเด็กน้อยอ่ะใช่ไหม ที่มันเหมือนมีอะไรกัดแล้วคว้านเนื้อออกมันเป็นแบบเป็นหลุมๆอ่ะเนาะพี่เมย์ใช่อันเดียวกันไหม อืม น่ากลัว พระเจ้าช่วยดีที่เห็นทันนะ ถ้าเห็นไม่ทันมันจะหนักกว่านี้อะสิ มันคงตัวอ้วนบวมเป่งเนาะว่าไหมดีที่เอะใจนะ ว่าอยู่กับลูกทุกวันเนาะเราก็จะเห็นแบบว่า ความอะไรอะความนั่นความแผลถลอกความเป็นนั่นความเป็นนี่ของลูกเราจะ มันจะผ่านตาไงทุกคนมันจะผ่านตา ถ้าอะไรที่ไม่ได้เกิดจากตัวเรานะที่เราทำลูกอะนะ ที่เราไม่รู้อะเราต้องสังเกตดูดีๆ แล้วก็เข้าป่าบ่อยเหลือเกิน <laughs> เมื่อวานก่อนก็เข้าป่าวันนี้ก็เข้าป่าทุกคน เข้าบ่อยเหลือเกิน ไปเก็บต้นตำแยพี่เมย์ มาให้ไก่กิน ต้นตำแยให้ไก่ ทุกคนเอ้ย พอมีกุ้งมีหมูยอก็กินแต่หมูยอกินแต่ส้มตำนี่แหละ เนาะ เป็นอย่างนั้นไป มีกุ้งมีหมูยอก็ กินแบบนั้นไปทุกคน พริก3เม็ด พริก3เม็ด ว่าจะไม่ขึ้นไลฟ์นะก็ได้ขึ้นเหมือนเดิม <laughs> อะไรที่ว่าจะไม่ก็คือนั่นแหละ <laughs> ตรงข้ามนะคะตรงข้ามตลอด พรุ่งนี้สาวก็ไปโรงเรียนแล้ว แล้วข้าวหุงเมื่อเช้าไงมันกินรอบเดียวข้าวมันก็เหลือเยอะเนาะทุกคนต้องแหละต้องรีบกินเดี๋ยวข้าวมันจะ นี่ก่อน ฉันก็ต้อง พริกจินดาเนาะพริกสดเนาะ ยิ่งตำให้มันละเอียดมันยิ่งเผ็ดดีนะทุกคนว่าไหม ตำละเอียดละเอียดเผ็ดดีดี เสียสักหน่อย <coughs> กินดึกมากพี่ปลาเทไม่อ้วน พี่เมย์มันเว้นช่วงกินไปแบบมันเว้นช่วงกินแบบ ห่างกันหลายชั่วโมงอะพี่เมย์มันเลยไม่อ้วนนะคิดว่า หรือว่ากินตอนช่วง10 โมงเนาะ10 โมงแล้วมากินอีกทีก็คือนู่นอะ ว้าย4 โมง5 โมงเย็นอะไรอย่างเงี้ยข้าวเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยทุกคน มันก็เลยเป็นแบบว่าเหมือน นั่นแหละ แต่เวลากินทีเดียวก็กินเยอะนะกินของคาวของหวานกินอะไรแบบ ให้มันจุท้องไปเลย แล้วก็ค่อย นั่นแหละ กินกระจุกกระจิก ไม่อยากกินแต่ของหวานๆนะอยากกินแบบพวกผลไม้หวานๆฉ่ำๆแช่ตู้เย็นนะ พวก อะไรอะเงาะกระป๋องอะไรอย่างเงี้ยทุกคน ซื้อเงาะกระป๋องมากระป๋องหนึ่ง <chuckles> วันเดียวหมด เออวันเดียวหมดทุกคน บ้านเราก็มีแต่หมาว้อกับรถตู้จับเด็กน้อย น่ากลัวนะพี่คิมเนาะพูดถึงไอ้ รถตู้จับเด็กน้อยเนี่ยจริงๆน่ากลัว เนาะพูดถึงถ้าเป็นลูกหลานเราอย่างเงี้ยนะ ใจหาย หมาว้อนี่มันอันเดียวกันกับพิษสุนัขบ้าไหมคะ อันเดียวกันปะเนาะ จะลืมอีกแล้ว จะลืมใบผักชีไปเลยอีกแล้ว ใส่แค่พอหอมๆพอ นี่ก็กินไม่เบื่อสักทีตอนอยู่ไทยไม่ค่อยจะกินนะส้มตำอ่ะเดือนหนึ่งไม่กินเลยก็มีนะ อยู่ไทยอ่ะ พอมาอยู่นี่แล้วมันอยากเนาะทุกคน เมื่อเดือนที่แล้วไปเดือนที่แล้วเพิ่งจะตำมะยมไปนะมะยมฝรั่งกิน คล้ายๆมะเฟืองอะตำมะยมฝรั่งคล้ายๆมะเฟือง พี่นวลสวัสดีจ้าอ๋ออันเดียวกันกับพี่สุนัขว่าฮัลโหลฮัลโหลโอ้ยเนาะข้าได้ตำส้มตำไปหลับไปนอนได้แล้วอยู่ดึกๆแมวโพงกินตาม ไปเอาคำพูดของผู้เฒ่ามาแต่ใส่อีกแล้ว ไปเอาคำพูดของผู้เฒ่ามาแต่ใส่อีกแล้ว ดึกดึกดื่นดื่น อย่ากินดึกหลายอย่าอาบน้ำตอนกลางคืน เออแมวเป่าแมวโปง อ่านผีปอบผีกระสือ <chuckles> ถ้าเบิ่งสูอยู่เด้อจั่งซี้นะทุกคนเนาะ จริงๆนะทุกคนนะเรายิ่งอยู่สมัยเด็กน้อยเนาะยิ่งอยู่บ้านนอกอะนะ มันน่ากลัวนะ แล้วหนูอาบน้ำประมาณทุ่มหนึ่งสองทุ่มตลอดเลยอยู่บ้านนอกอะ บางทีไฟมันเสียไฟหลอดกลมเสียก็ได้ พี่เอมมี่สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะกำลังตำหัวโคระบีใส่หมูยอแล้วก็ใส่กุ้งจากพี่เอมมี่มาเด้อมาเด้อมากินน้ำกัน3 ทุ่ม สวัสดีพี่เอมมี่จ้านะคะจากพี่คิมจ้า3 ทุ่ม2-3 ทุ่มอาบน้ำ อาบน้ำต่างจังหวัดอะนะทุกคน บางทีไฟเสียก็ได้จุดเทียนเอา แล้วก็ส่องตามที่เป็นอิฐแล้วมันจะมีรูของมันจะมีรูระบายทุกคน ก็ส่อง ย่านผีปอบย่านผีกระสือมาส่อง <chuckles> กลัวทุกสิ่งกลัวทุกอย่างแต่ก็อาบน้ำดึกเหมือนเดิมนะสมัยก่อน มาด้วยจ้ามาด้วยจ้า เดี๋ยวล้างครกแป๊บนึง เอ้า ช้อนหาย ทุกคนโคเลโคเลเอานะอุ้ย โคเลโคเลเอานะคะเพราะว่าครกมันน้อยไป ผักคะน้าเอามากินแล้วนะผักคะน้า ตัดเอามากินตั้งแต่เมื่อ3 วันที่แล้ว เมื่อไหร่สาวออย เมื่อไหร่สาวออยจะหายสักทีครับ ไม่รู้เหมือนกันครับเงียบเลยไปเม้นในคลิปนางแล้วแต่ยังไม่ตอบเลยครับ สาวออยพี่ออยที่ร้องเพลงใช่ไหมคะ ออยที่ร้องเพลงบอก พี่แกไม่สบายเหรอคะ พี่คิม พี่เอมมี่ มาเด้อ มาเด้อทุกคน เส้นหมี่มีอยู่ห่อหนึ่งนะ แต่ว่า พอแล้วขี้เกียจ อ๋อ ใช่ใช่ใช่ไหมแกไม่สบายเนาะ ใช้เสียงเยอะบอก หนูก็ไม่ได้เข้าไปหาพี่ออยแต่โดนแล้วนะเนี่ย มาจ้า เหมือนดูไม่มีสีสันนะ แต่ว่าแซ่บนะทุกคน แซ่บอยู่นะ ใส่พริก3 เม็ด แล้วก็ เวฟข้าวสักนิดนึง เวฟข้าวก่อน พ่อกินกับพ่อ ผู้ชายนางซื้อไอ้อะโวคาโดมา แข็งทื่ออยู่ทุกคน กี่วันจะได้กิน อาทิตย์หนึ่งนู่นแหละกว่าจะได้กิน <laughs> ดูคล้ายๆตำแอปเปิ้ล <laughs> ใช่ไหมหัวโคลบี หมูยอ ใส่ผักชีใบเลื่อยไปนิดนึง หอมๆนะคะ